Support item ป้อมปืนกลสำหรับ item เนี้ยจะวางตรงไหนก็ได้ จะยิงรัว ต้านไฟ damage สี่ร้อยแปดสิบ ระยะเวลายิง เจ็ดจุดสี่ วิ เลือด สามร้อย อยู่ได้ สี่สิบสาม วิ cooldown สี่สิบห้า วิ จัดว่าเป็น item ที่ดี ดีมากๆ น่าจะดีที่สุด ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันดียังไงแล้วก็ไปเล่นเอง เฮ้ยหยอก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 หาด่านเล่นไม่เจออ่ะมา Nightmare สี่สิบสอง ด่านนี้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 เจอ Necromancer โอเค ไปเลย Redneck Redneck ตอนนี้ damage เบากว่า Jailer ไปละตีอยู่ เจ็ดร้อย นะ Redneck นะแต่ว่า Jailer ตีเป็นพันพันสองพันสองไปเรื่อยๆอ่ะโคตรเถื่อนนะ Jailer ตอนนี้สุดจริงอะไรจริงฮัลโหลเดี๋ยว <laughs> มัน Nightmare จริงหรือเปล่าวะเนี่ยเอาตั้งป้อมปืนกลไปมาแล้ว ตัวสายฟ้าปืนกลจะยังไม่ยิง เพราะว่าไม่มีศัตรูแล้วอะไรวะเนี่ย ผมโดนหลอกผมโดนลวงด้วยคำว่า Nightmare ความอัจฉริยะในตัวผมนี่มันช่างน่าหวาดกลัวเหลือเกิน ตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดผมได้อีกแล้ว แล้วก็ไม่มีด่านให้เล่นแล้วเนี่ย Supply Run สอง อันนี้จะให้เหรียญม่วงไม่เอาอะไม่อยากได้เหรียญม่วงเนี่ยพอผ่านเวลาไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้เรื่อยๆอยู่แล้วอ้าวโอเค mission ห้าสิบเอ็ดฮะแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ตั้งป้อมปืน Jailer ไปเลย Jailer ตอนนี้เลเวล ยี่สิบเจ็ด เจอตัวชุดเกราะ Jailer หมับเข้าให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหมับเข้าให้ใบ clover สี่แฉกติดเรียบร้อยบ่งบอกว่าผมนั้นเป็นคนดวงดี เพราะว่าแต้มบุญผมเยอะ Jailer ตบไปรัวๆมีซอมบี้หลุดเออ Redneck มา แล้วก็ Jailer ไป Grenadier มา คือตอนนี้ตัวละครในทีมผมอะมันเถื่อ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 นมาก เถื่อนขั้นสุดเลยเอาโอเค ตั้งป้อมปืนจะได้ยิงไหมอะอ่าได้ยิงนิดนึงเฮ้ยเอาจริงผมว่านะ ผมแบบชนะเกมนี้ได้แล้วแหละ ด่านไหนผมก็แบบไม่กลัวเลยเนี่ยตอนนี้พร้อมสู้ปึ๊บเปิด map มาเจอโอเค ไอเรานี่มันช่างเป็นอัจฉริยะ oh my god เกลียดมากเลยเวลาที่แบบเจอคน Jailer แล้ว Jailer หมับเข้าให้ โอเค Redneck มา ตัวยิงปืนมันยิงมาแล้ว แต่ว่าโดนไหมโดนไปแล้ว Redneck แตกเอามาดิถือปืนแต่ใช้หมัดบ้าน่ะเขามันช่างเป็นลูกผู้ชายเหลือเกิน Jailer จังหวะนี้หวดไปน้ำไม่ร่วง oh my god เอาน้ำน้ำน้ำกดน้ำอ๋อปืนกลปืนกลปืนกลอุตส่าห์ตั้งปืนกลไว้ ดูดูปืนกลเออ damage รัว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 จริงๆ มาเลยชาลอตแล้วก็ Jailer หวดไปหมับ เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าให้มันตีบ้าน Grenadier มา ดูปืนกลยิงนานมาก แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าพอยิงปืนกลไปสักพักแล้วเนี่ย มันจะมี cooldown เพราะว่าป้อมปืนกลเนี่ยมันจะร้อนสังเกตดูดูนะเห็นป่ะเนี่ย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 เริ่มร้อนแล้วเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ยิงนานมากนะ ประมาณแบบเจ็ดวิน่าจะอย่างนั้น โอ้ยยิงไกลด้วย สุดจัดประหลัดบอกปืนกลนี้ดีจริง ๆ ได้สองดาว โอเค ทุกคนสังเกตใน map อะ มันจะแบบเป็นสีดำๆใช่ไหมใช้ถังน้ำมันถูกจุดเนี่ยมันจะเจอด่านต่อไปเลยอย่างใน map เนี่ยมันจะมีอาคารอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้เลยทุกคนก็คลิกตรงนี้มันก็จะเจอด่านต่อไปเออนี่คือวิธีสังเกตอย่างง่ายและด่านนี้เจอ Heat Wave ใส่ combo ลด cooldown มาเจอซอมบี้ชุดเกราะ Jailer จังหวะนี้หวดปับปับโอเคพันกว่าแรงจริงอะไรจริงเจอซอมบี้ติดเชื้อโอเคติดเชื้อไปดิและก็ตายไปส่ง Grenadier มาแล้วแล้วก็เอ่อประมาณนี้ปาระเบิดไปเล็งตัวหลังหมับโอ้โห แล้วซอมบี้แม่งวิ่งมาเร็วเหลือเกินฮัลโหลน้ำก็แทบจะไม่ร่วงแพ้แบบง่ายมากเอาใหม่เกลียดด่านที่แบบมันเป็น Heat Wave อะ Jailer หัว lucky แล้วบ้าบอมีซอมบี้หลุดแล้ว Jailer โดนไปพุ่งชนหนึ่งทีติดเชื้อไปสิโอเค Grenadier มาแล้วน้ำร่วงมา Jailer ไปแล้วปาระเบิดไปจังหวะนี้หมับเขาให้อ้าวเรียบร้อยตั้งปืนกลไว้ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วก็ยิงปืนกลไปมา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 พูดเลยว่าปืนกลเนี่ยดีดีจริงเพราะว่าปืนกลเนี่ยมันจะตั้งตรงไหนก็ได้เนี่ยดูดิชนะแล้วเอ๊ะเดี๋ยวผมไม่ได้สังเกตว่าปืนกลมันจะยิงป้อมศัตรูหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันรอบหน้าโอเค map เปิดแล้วก็เออมันจะมีแถวไหนไหมอะเปิดตรงนี้ปุ๊บไม่เจออะไรเลยโอเค mission ยี่สิบแปดฮัลโหลเจอซอมบี้ชุดเกราะอีกแล้วปล่อย Redneck ไปเพราะถ้าเกิดว่าปล่อย Jailer ไปเนี่ยมันจะชนะแล้วผมก็จะไม่ได้ลองปืนกล Redneck ตีบ้านไปฮัลโหลไอ้บ้าอย่ารีบตีบ้านมันเซ่ไม่เอา Redneck อย่าทำแบบนี้ซอมบี้สู้เขา Redneck มาเพิ่มโอ้ยซอมบี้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 วิ่งเร็วตีตัวบนโอเคสวยตัวล่างสวยอ่ะมาตั้งปืนกลโอ้ยไม่ได้ลองปืนกลเลย mission ยี่สิบเจ็ดด่านนี้เจอ Demon ไปเลย Jailer ผมเริ่มแบบไม่ปล่อย Redneck ตัวแรกแล้ว Jailer แม่งดีจริงๆตบไปเก้าร้อยคีไปดีพันกว่า Redneck ไปเร็วไปรับ damage โอเคสวยมากตีมันไปดีมากแล้วจังหวะนี้ Jailer ก็ตีบ้านอยู่ฮัลโหลแล้วมันไม่มีเออซอมบี้เก่งในตัวเดียวโอ้โห โอ้โหเอ้าเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ปล่อยปืนกลเลยโอเคจัดเต็มเลยแล้วกันกดน้ำมาหนึ่งที Jailer ไป Redneck ไปเจอซอมบี้ติดเชื้อแบบนี้ก็ติดเชื้อสองตัวสิเอาตัวเดียวเว้ยโอเคซึ่งตัวที่ติดเชื้อนั้นก็คือ Jailer ปั๊บปั๊บปั๊บจังหวะนี้ Demon โดนลุมอยู่แล้วมาแล้วครับผมปืนกลตั้งไปเลยซึ่งปืนกลนั้นเหมือนว่าจะไม่ตีป้อมศัตรูหรือเปล่าหรือไม่ก็บ้า พอมันยิงแล้วมันก็ยิงรัวๆนะปืนกลอ่ะผมไม่แน่ใจว่าปืนกลเนี่ยระยะไม่ถึงหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าจังหวะนี้ตบบ้านแล้วชนะไปครับผม เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ของรางวัล ห้ ห้าร้อยห้าสิบ mission ยี่สิบห้า easy บ้ากะเจอซอมบี้ตุตะบอกเลยตัวเดียวก็ชนะ เฮ้ย แต่ว่าส่งการ์ดมาแล้วกัน เพราะว่าการ์ดเนี่ย ผมไม่ได้ใส่ item มา damage ห้าสิบห้า บ้าบอ <laughs> ไม่ไหวกะว่าจะมายื้อเวลาแบบเอาไว้ปล่อยปืนกลซะหน่อยเฮ้ย เดี๋ยวระเบิดแน่เลยไอ้ซอมบี้ตัวนี้ แน่ๆ เอาแล้วระเบิดไล่ระเบิดแซ่มันไม่ระเบิดอะอาส่งการ์ดปะเมื่อไหร่จะได้ปืนกลเอาได้มาแล้ว เอาตั้งปืนกลไว้เลย มาดูมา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  damage สี่ร้อยแปดสิบอะแล้วดูยิงอย่างนาน ยิงอย่างแรง แล้วมัน overheat แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเว้ย คือตอนที่มัน overheat เนี่ย ตัวมันเองเนี่ยจะทำ damage กับตัวเองด้วย เอาปืนกลไว้ตรงนี้เลยแล้ว ยิงไปมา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 เหมือนว่าปืนกลจะไม่ได้ยิงป้อม ใช่ใช่ใช่โอเค ตรงนี้ผมว่าเจอด่านต่อไปชึบนะใช่จริงด้วย mission ยี่สิบหก hard คลิปหน้าอาจจะแบบได้ขึ้น location ใหม่แล้ว รู้สึกว่า location นี้หยุดผมไม่ได้เลย Jailer กำลังขึ้นไปในจังหวะนี้แล้วตบไปพันสองแล้วก็เจอซอมบี้ police กันการโจมตีระยะประชิด Jailer ตบเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่า โคตรจะกันการโจมตีระยะประชิดอะแล้วไม่ได้เอาตัวตีไกลมาเลยไม่นะ งานเข้าแล้วทุกคนไม่เป็นไรมีปืนกลตั้งปืนกลไว้ด้านหลัง ไม่ยิงไม่ยิง <laughs> ไม่ยิงอะไรเลย โอเค ยิงอยู่ แต่ว่ามันจะยิงซอมบี้เท่านั้น พอซอมบี้แบบเข้ามาในระยะปุ๊บปืนกลก็จะยิงเลย แล้วมันก็จะ cooldown แป๊บหนึ่งชนะแล้ว โอเคมาสำหรับรอบนี้เนี่ยผมใส่ combo ผู้คุม ห้า ตัว ซึ่งจังหวะนี้นั้นซอมบี้หลุดมาแล้ว Gunslinger ยิงไปสวย damage เจ็ดร้อยโอเค แล้วก็ตอนนี้วางปืนกลมาเลย ปืนกลจะได้ยิงไหมฮัลโหลปืนกล ด่านนี้ด่าน hard จริงหรือเปล่าเนี่ยสองดาว Nightmare สามสิบเอ็ดสำหรับตอนนี้ผมจะมีโพลีนา skin Nomad ถ้าเกิดว่ามีสอง skill ประแจเนี่ย ตอนที่แบบปล่อยเด็กช่างมา มันจะเพิ่มเลือดให้รถบัสแต่ถ้าเกิดว่ามีเด็กช่าง สาม คนที่ไม่ซ้ำกัน บนสนามจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะปล่อยปืนกล แต่ถ้าเกิดว่าเป็น welder เนี่ยช่างเชื่อมโอกาสเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจอซอมบี้ไฟฟ้าด้วยหมับเขาให้ damage เจ็ดร้อยอย่างแรงและ Redneck ก็แตกไป Redneck ไปเพิ่มอีกหนึ่งทีโพลีน่ามาแล้วบอกเลยเซ็กซี่ขยี้อีคือต้องมีเด็กช่าง สาม ตัวบนสนามที่แตกต่างกัน welder มาฮัลโหลสามตัวแล้วนะทำไมไม่ random ปล่อยป้อมปืนเศร้า ถ้าแบบนี้ไม่ดีเลยเพราะว่า welder เนี่ย cooldown นานไป เอาเป็น mechanic ยังดีกว่าอีกอะเพราะว่า mechanic cooldown สั้นเดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนเป็น mechanic แล้วกัน วางป้อมปืนปะสายป้อมปืนเถื่อนจริงอะไรจริง เรียบร้อย Nightmare แล้วอย่างไร ผมน่ะอยู่เหนือกว่า Nightmare ไปแล้ว ทุกอย่างน่ะอยู่ในการคำนวณ ใส่ mechanic เข้ามาด่านนี้เจอ Sandstorm oh my god เอาเป็น Jailer ก่อน Jailer หวดปะสวยน้ำร่วงดีมาก Mechanic มาป้อมปืนไม่ร่วงเลยฮัลโหลเอาป้อมปืนร่วงแล้วนี่ไง เออ ดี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 แล้วก็ นี่ไง พอส่งแบบ Redneck มาป้อมปืนก็ร่วงอีก เฮ้ย ถ้าแบบนี้คือโกงมากอ่าเนี่ยป้อมปืนร่วงอีกแล้ว โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดวงดีจัดๆถ้าแบบเนี้ย combo เนี้ยโกงที่สุดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแบบนี้ไม่ต้องใส่ป้อมปืนมาเว้ยเพราะว่าป้อมปืนเนี่ยสามารถได้มาจาก skill ช่างประแจเปิด map จะหมดแล้วเนี่ย mission ยี่สิบสี่ hard ใส่เป็นเครื่องพ่นน้ำมาแทนก็ได้ทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณปล่อยเครื่องพ่นน้ำมาแล้วก็เลดแนกปะมันก็จะได้แบบซ่อมรถบัสไปหนึ่งทีเจอซอมบี้ที่แบบตี knockback ซะด้วยโพลีน่าตีไปน้ำร่วงดีจัดจัดแล้วก็ไปเลย mechanic มีร่วงไหมปืนกลไม่ร่วงไม่นะรอรอรอเลดแนกมาปืนกลร่วงไหมไม่ร่วงบอกเลยเศร้าจริงอะไรจริง mechanic ไปอ่าป้อมปืนกลร่วงแล้วเอ้ยด้านบนด้านบนสวยสวยสวยเฮ้ยเดี๋ยว combo ประแจคือดีมากเลดแนกมาร่วงไหมเอ้ยป้อมปืนกลร่วงอีกแล้วเฮ้ยคือทีมเนี้ยดีมากดีจริงๆมีโพลีน่าแบบเป็นตัว damage อะแล้วก็เลนแนกเป็นตัวแท้งร่วงไหมร่วงไหมร่วงไหมไม่ร่วงอะได้ป้อมปืนแค่สองเองเหรอเศร้าโอเคคือ combo เนี้ยเล่นง่ายจริงโกงที่สุดและประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม